เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมอัดคลิปรายการอย่างมีความสุข ทำไมผมถึงมีความสุขล่ะครับก็ผมได้ฟังเพลงที่มีความไพเราะและกินใจ แต่ความไพเราะและกินใจเนี่ยไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับ มันมีความพิเศษ จะมีความพิเศษอย่างไรเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ท่านจะได้อิ่มเอมไปอย่างแน่นอนครับผม พี่ชิครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชัยวัฒน์ครับ
พี่ชิครับผมมีความรู้สึกว่าเราอัดรายการกันในเทปนี้
ครับ ครับผม
มีความสุข เพราะว่าเราได้ฟังเสียงเพลงที่มีความไพเราะ
ครับ
กินใจ
ครับ
และที่สำคัญก็คือ เราดื่มด่ำกับบรรยากาศของเสียงเพลง ก่อนที่จะมาอัดรายการ
ใช่ ใช่
ฉะนั้นเนี่ยนักเล่นทุกท่านเนี่ยก็จะสัมผัสอารมณ์ของเราได้อย่างเต็มที่
ใช่ครับ
พี่ชิดครับทำไมเราถึงมีความสุขกับการฟังเพลงครับเพราะลำโพงหรือว่าเพราะชุดเครื่องเสียงนี้ด้วยครับ
ลำโพง
ครับ
แล้วก็ชุดเครื่องเสียงด้วยครับ
โอ้โห
แล้วก็จากต้นต่อซอสด้วย
ครับผม
นะครับ
ความพิเศษอยู่ที่ลำโพง
ใช่ความพิเศษอยู่ที่ลำโพง
ครับผม ลำโพงนี่คือลำโพงอะไรครับผม
ซึ่งวันนี้จะเน้น
ครับ
Estelon Extreme Mk II
ครับผม
จากประเทศ Estonia
ก่อนที่เราจะไปคุยถึงเรื่องลำโพงที่ให้ความสุขเราเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะมาคุยกันถึง Estonia กันก่อน
ครับผม
Estonia เป็นประเทศเล็กๆ
ใช่
แถบสแกนดิเนเวีย
ใช่
แต่ความเล็กของเขาเนี่ยเล็กอย่างมีคุณภาพ
ถูกครับ
เรื่องเทคโนโลยีเรื่องความเป็นที่สุดทั้งศิลปะการผสมผสานเหล่านี้เนี่ย
ใช่ครับ
ทำให้คนเขา มีคุณภาพ
มี ใช่ครับ
พอคนเขามีคุณภาพก็จะเกิดความสุนทรีพอเกิดความสุนทรีปุ๊บทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเป็นที่สุด
ใช่ครับ ถูกครับ นะครับ
ทีนี้เรามาดูกันว่า Estelon เนี่ย ใครเป็นผู้ออกแบบและใครเป็นผู้คิดค้นแล้วก็คัดสรรวัสดุมาใช้
ครับ ครับ
ครับผม
ผมต้องแจ้งท่านผู้ชมก่อน
ครับผม
นะครับว่าบริษัท KS Sun Group
ครับ
ได้รับเกียรติจากทาง Estelon
ครับ
นะครับให้เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายและนำเข้า
ครับ
ลำโพง Estelon
ครับผม
อย่างเป็นทางการในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว
โอ้โหครับ
ซึ่งเป็นข่าวดี
ครับผมใช่ครับผม
นะครับซึ่งหลายท่านก็รอคอยมานาน
ครับผม
นะครับทีนี้ เรามาพูดถึงที่มาที่ไปของ Estelon
ครับ ครับผม
นะครับหลายท่านอาจจะทราบแล้วทาง
ครับ
หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต
ครับผม
แต่วันนี้ผมก็จะมา เน้นย้ำอีกทีว่าที่มาที่ไปของ Estelon เนี่ย มาอย่างไง
ครับ
นะครับ
ครับ
เริ่มจากผู้ออกแบบ
ครับ
ก็คือมิสเตอร์อัลเฟรดเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งจบมาทางด้าน electroacoustic เนี่ยครับ
ครับ
จะมีจุดประสงค์ว่าต้องการอยากจะออกแบบลำโพงให้ได้แนวคิดแบบนี้ กำหนดสเปคแบบนี้
อืม ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้ได้ถ่ายทอดเสียงดนตรีที่มีความเป็นธรรมชาติ
ครับ
ซึ่งให้ได้ครบทุกอย่างเวลานักฟังฟังปุ๊บเนี่ยก็คือใช่เลยนี่คือสวรรค์อะไรทำนองเนี่ยนะครับ
อืมครับ
แกก็ติดต่อไปทาง ผู้บริษัท Accuton
ครับผม
ผลิต driver
อืมครับอืม
นะครับ เพื่อที่จะให้ทาง Accuton เนี่ยผลิต
ครับ
driver ตามที่แกต้องการ
เรียกว่า หาผู้ผลิตที่จะทำตามความฝันให้เป็นจริง
ครับ ใช่ครับ
ด้วยความพิเศษสุด
ครับ
ในแบบที่เขามีปรัชญาชีวิตว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ
ครับผม
ซึ่งวัสดุ ในการทำ woofer
ครับครับ
midwoofer แล้วก็ midrange แล้วก็ตัว tweeter เนี่ยนะครับผมจะมาพูดถึงตรงนี้ก่อน
ครับผม ครับ
Estelon Extreme Mk II นะครับเป็นลำโพง4ทาง
ครับ ครับผม
นะครับวูฟเฟอร์
ครับ
ขนาด 11 นิ้ว
ครับผม
นะครับเป็นเซลล์อลูมิเนียมแซนด์วิช
โอ้โฮ
นะครับ 2ตัว
ครับ ครับผม
ส่วน midwoofer ก็เป็นเซลล์อลูมิเนียมแซนด์วิชเหมือนกันขนาด 11 นิ้ว
ครับผม
เท่ากัน
อืมครับผม
นะครับ แล้วก็มาที่ตัว midrange
ครับผม
นะครับเป็นเซลล์เซรามิก membrane
Ceramic membrane เนี่ยนะครับ
ครับ
คือเขามีโครงสร้างที่ยึดเกาะกันแน่น
ครับผม
คล้ายๆกับเซลล์อะครับ
ครับ
การที่ยึดเกาะติดกันแน่นเนี่ยเวลาทำอะไรก็จะมีความเสถียร
ครับผม
ดีกว่าการที่ ยึดไม่แน่นหรือว่ามีวัสดุอื่นเจือปน
ครับ ครับผม
มันจะไม่เกิดความเสถียร
ครับ
เมื่อต้องเคลื่อนที่
ครับ
และที่สำคัญก็คือแข็งแกร่ง
ครับผม
เขาจะไม่แตกหักง่าย
ใช่
และเขาก็จะทนทาน
ครับ
คือเป็นวัสดุที่พัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วอะครับ
จะด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง
ใช่ครับผมจากเยอรมันเลยแหละ
นะครับซึ่ง แก้ปัญหาในเรื่องของการตัวเซรามิกตัวนี้แตกง่าย
ใช่ครับผม
อันนี้คือจะมีความคงทน
ครับผม
นะครับไม่แตกง่าย
ครับ และที่สำคัญคือ ถ่ายทอดเสียงอย่างมีรายละเอียดและนิ่ง
ๆใช่มีความเป็นธรรมชาติของดนตรี
คือเสียงออกมาจาก driver จริงๆอะครับทุกโน้ตเสียงเนี่ยถูกปลดปล่อยออกมาอย่างมีความนิ่ง
ครับ ครับ
นิ่งอย่างไรเสียงเป็นอย่างไรเนี่ยต้องฟังด้วยหูแล้วจะรู้เลยว่า พิเศษกว่า อื่นๆจริง
ใช่ครับทีนี้เรารู้จักกับวูฟเฟอร์แล้วรู้จักกับ
ๆครับผม
midwoofer รู้จักกับตัว midrange แล้วนะครับ
ครับผม
พิเศษสุดก็คือ tweeter
ครับ
จะเป็นเซลล์ diamond
อืม
นะครับซึ่ง ผลิตด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงอีกเช่นกัน
คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า
ครับ
เพชรเนี่ย diamond เนี่ยเพชรเนี่ย
ครับ
มันมีทั้งเพชรธรรมชาตินะครับแล้วก็เพชรที่เราเลี้ยงขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
ในยุคแรกๆเนี่ยเราเลี้ยงเพชรขึ้นมาเนี่ยมันได้ความแข็งแกร่งมันได้อะไรก็ตาม
ครับผม
แต่มันยังมี สิ่งเจือปนมาอย่างเช่นเป็นโบรอนสำคัญพวกนี้มันทำให้เกิดการนำกระแสไฟฟ้านะครับ
ครับผม ครับผม
การไปใช้งานที่ความถี่สูงเนี่ยอาจจะไม่เสถียรพอ
ครับ ครับผม
เขาจึงมีเพชรในรุ่นใหม่ขึ้นมาล่าสุดขึ้นมานะครับโดยที่
ครับ
driver อันนี้ใช้เทคโนโลยีการสร้างเพชรรุ่นใหม่ล่าสุดอันนี้
ใช่ครับ
นะครับซึ่งจะทำให้มีความเสถียร
ใช่ครับ
ตอบสนองความถี่ได้ยิ่งนิ่งขึ้น
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือ ปลายแหลมเนี่ย
ไม่คม
ลาก ทอดไปได้ไกลขึ้นโดยที่ไม่คมอย่างที่พี่บอกครับผม
ใช่ครับ จะพริ้วหวาน ลากยาวไปได้ไกล
คือจริงๆแล้ว เราสองคนก็ยังไม่เชื่อนะครับว่าจะเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
จนเราได้ฟังเสียงแหลมของเขา
ครับ
เสียงที่เขามีความใสแล้วมันไม่คมเนี่ย
ครับ
มันเหมือนบาดเข้าไปในใจเลย
ถูกครับ
แล้วมันตรึงเข้าไปในความคิด
ใช่ครับ
ของที่ดีจริงๆที่ผลิตจากเทคโนโลยีที่สุดๆจริงๆเนี่ย
ครับ
เขาเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ
ครับผม นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ driver ที่ดีแล้วเนี่ย
ก็ยังมี network
โอ้สำคัญเลยครับ
นะครับซึ่งก็มีส่วนสำคัญ
ใช่ครับ
network ก็ใช้ของ Mundorf
โอ้โหที่หนึ่งของเยอรมันอีกแล้วครับพี่
ใช่ครับที่หนึ่งของเยอรมันแล้วก็ผลิตแบบฮาร์ดไวร์
ครับผม
นะครับไม่มีแผง circuit วงจร
พี่ผมขออนุญาตขยายความเรื่อง hardwire หน่อย hardwire เนี่ยเป็นการผลิต crossover ของลำโพงในคนที่เขาต้องการความเป็นที่สุดและพิถีพิถันจริงๆ
ครับผม
เพราะมันมีกระบวนการที่ยุ่งยาก
ใช่
คือ ก็ต้องเอาอุปกรณ์มาวางแล้วก็เอาขาต่อขามาเชื่อมถึงกันเพื่อลด
ครับ ครับ
ความเพี้ยนที่จะไปเกิดขึ้นกับแผ่นวงจรอยู่ข้างล่าง
ครับผม
คืออุปกรณ์ต่ออุปกรณ์เนี่ยมันก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรอีกแล้วนะครับแต่ที่สำคัญคือจุดเชื่อมต่อเนี่ย
ฮะ ครับ
คุณภาพเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะครับ
อันนี้ใช่ครับ
เพราะบางทีเนี่ยอาจจะใช้ความร้อนมากเกินไป
ครับผม
จ่อตะกั่วมากเกินไป
ใช่ครับ
นี่มันคือศิลปะชั้นสูงของการผลิตลำโพงครับผม
ถูก ถูกครับ
พี่ชิดครับ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังมีโครงสร้างตัวตู้ที่รองรับ
ตัวตู้
driver ใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่งเป็นหินอ่อนผสม
หินอ่อนผสม
ใช่ครับ
โอ้โห
ซึ่งหินอ่อนผสมเนี่ยนะครับสามารถที่จะสลาย
ครับ
resonance ภายในตัวตู้ได้เลย นะครับก็เป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของ
ครับ
ห้องที่มีปัญหาเรื่อง
Resonance
resonance นะครับ
ครับผม
นะครับ
อย่างนี้แปลว่าเสียงที่เราได้ยินเนี่ยก็จะเป็นเสียงที่ออกมาจาก driver จริงๆไม่ใช่เสียงกระพือหรือว่าเสียงก้องสะท้อนกับผนังกำแพงอะไรทั้งนั้น
ถูกครับ ใช่ครับ
นี่คือความใส่ใจของเขา
ใช่นี่ความใส่ใจ
ครับ
แล้วที่พิเศษสุด
ครับ
จริงๆก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
คือ
คือมิสเตอร์อัลเฟรดเนี่ย
ครับ
ออกแบบมาออกแบบลำโพงExtreme Mark II
ครับ
นะครับรุ่นนี้นะครับ
ครับ
ความพิเศษสุดมันอยู่ตรงไหนฮะ ผม เชื่อว่าทุกห้องฟังเนี่ย
ครับ
ไม่มีห้องไหนที่สมบูรณ์แบบ
จริงครับพี่
100% แน่นอนต่อให้มีการทำอะคูสติกอะไรทุกอย่าง
จริงจริงจริง ครับ
แต่สุดท้ายมันก็ยังมีติดปัญหาเล็กน้อยติดปัญหาเรื่องนี้มั่ง
ตำแหน่งนั่งฟังด้วยแหละ
ใช่ครับตำแหน่งนั่งฟัง
ครับผม
ไอ้คือตำแหน่งนั่งฟังเนี่ย
ครับ
คือจุดที่มิสเตอร์อัลเฟรดสามารถที่จะแก้ปัญหา นะครับ
ครับ
โดยสามารถที่จะปรับลำโพงนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เพื่อที่จะได้โฟกัสกับตำแหน่งของนั่งฟัง
คือลำโพงในส่วนที่เป็นดอกเสียงแหลมเสียงกลางแล้วก็วูฟเฟอร์ที่อยู่ด้านบนเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
เขาโครงสร้างนี้เขาสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
ถูกครับ
เพื่อให้เหมาะสมกับตำแหน่งนั่งฟัง
ใช่ครับ
เพื่อให้กับเหมาะสมกับระยะทางที่เรานั่งฟังอยู่
ใช่ครับ
โหนี่เป็นการจูนเสียงชั้นสูงเลยนะครับ
เป็นการจูนเสียงใช้รีโมทนะครับ
ครับผม
นะครับ
อ๋อไม่ต้องมาขันไม่ต้องอะไรอย่างนี้เลยคือใช้รีโมท
ไม่ต้องครับ ใช้รีโมทฮะ
คือเป็น step เลยด้วย
เป็น step
ไม่ใช่ว่าไม่ต้องกลัวว่ามันซ้ายขวาเรากดแล้วมันจะไม่เท่ากัน
ใช่ครับแล้วก็ขึ้นพร้อมกันขึ้นลงพร้อมกัน
โอ้โห
นะครับ
ครับ
แล้วที่พิเศษสุดอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวเซลล์
ครับ
tweeter Cell Diamond ตัวนี้นะครับ
ครับผม
สามารถที่จะปรับยืดหยุ่น
หมายความว่าตัว driver เขาเนี่ยสามารถยืดหดยืดหดขยับอย่างนี้ได้เลย
ครับ ถูก ถูกครับ
นี่แสดงว่าเขาเข้าใจเลยว่าบางทีเนี่ยตำแหน่งนั่งฟัง
ครับ
อะคูสติกเนี่ย มันทำให้ phase ของลำโพงเนี่ยไปถึงหูเราเนี่ยไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
แล้วคุณจะทำยังไงล่ะครับคุณจะเลื่อนลำโพงทั้งลำโพงมันก็เลื่อนได้แต่มันก็ไปทั้งลำโพงอะแหละ
ใช่ครับ
มันก็ไม่เหมือนเดินอยู่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วิธีการง่ายสุดคือเขาทำให้ดอกเสียงแหลมเนี่ยขยับเข้าขยับออกได้ง่าย
ใช่ครับเพื่อแก้อะไรนะ
ครับ
เพื่อแก้ phase time alignment
โอ้โหนี่คือ
สุดยอดไหมครับ
คนที่คิดอย่างนี้ได้เนี่ยคือเขาต้องผ่านประสบการณ์ ผ่านการฟังเพลงผ่านลำโพงผ่านอะไรมาเยอะมากเขาถึงรู้ว่านี่คือหัวใจหลักของการออกแบบลำโพง
ครับ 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 ถูกครับ
เพราะว่ามันเกี่ยวกับห้องฟังแล้วก็นักเล่นที่จะเจอปัญหาอย่างนี้แน่นอน
ใช่ครับ
ครับผม
นี่คือความพิเศษสุดของ Estelon
ครับผม
จากประเทศ Estonia แล้วก็ มิสเตอร์อัลเฟรด
อืมครับ
ที่ต้องการที่จะถ่ายทอดความเป็นดนตรีมาสู่นักฟัง
บุรุษผู้ที่มีปรัชญาชีวิต
ครับ
แล้วเขาก็สรรหาทุกอย่างเพื่อให้มาเข้ากับปรัชญาของชีวิตของเขา
ใช่ครับ
ที่ความเป็นที่สุด
ถูกครับ
นะครับคือเสียงเนี่ยเราฟังกันแล้ว
ฟังกันแล้ว
เรารู้สึกว่าเขาถ่ายทอดเสียงไม่เหมือนใคร
ครับผม
เขาถ่ายทอดเสียงได้ฟังเพลงได้ไพเราะมากกินใจมาก
ใช่ครับ ถูกครับ
ในขณะที่เขาก็มีรายละเอียดมีความเป็นลำโพงมอนิเตอร์อยู่ด้วย
ครบเครื่อง
แต่ไม่ฟ้องจ๋า
ถูก
และที่สำคัญคือใช้ amp ขับก็ไม่ยาก
ถูกครับ
setup ก็ง่าย
ง่าย
มีคือนักเล่นเนี่ยเอาไปใช้งานเนี่ยมีแต่ความสุข
ถูกครับ
ฟังเพลง
ถูกครับ
โอ้โหพี่ชิคครับเราฟังลำโพงคู่นี้เนี่ย
ครับ
ในงาน BIAV 12 ถึง
ครับผม
15 พฤษภาคม
ใช่ครับ
นะครับนักเล่นก็สามารถมาฟังได้
ฟังได้
และถ้าหลังงานล่ะครับ
หลังงานก็ติดต่อที่หน้าเพจ Facebook ของเคสนะครับเพื่อที่จะนัดหมาย
ครับผม ครับ
หลังจากเสร็จงานเนี่ยเราจะเอาไปโชว์ที่โชว์รูม CDC Crystal Design Center นะครับซึ่งเป็นโชว์รูมใหญ่
ครับผม ครับผม
ของ KS เอง
ได้ข่าวว่ายังมีอีกหลายรุ่นเลยใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับคุณชวัฒน์นอกจากตัวเรือธงนะครับที่เป็นรุ่น
ครับ
Extreme Mark II ของ Estelon เนี่ยนะครับเราก็ยังมีรุ่นX นะครับDiamond
ครับ
แล้วก็มี XB Diamond
ครับผม
แล้วก็จะมีรุ่น YB
อืมครับ
ให้ได้ทดลองฟัง
ครับผม
นะครับก็ นัดหมายมาได้ หลังจากงานเราก็จะไปที่โชว์รูมไป
ครับ ครับผม
set up ที่โชว์รูม CDC
ครับผม
นะครับ
ครับนักเรียนทุกท่านครับนักเรียนทุกท่านเคยฟังเพลงแล้วทุกอนูของบรรยากาศ เต็มไปด้วยโน้ตเสียงไหมครับซึ่งบางครั้งเนี่ย จะสรรหาคำที่มนุษย์เข้าใจอธิบายให้กันฟังได้เนี่ยมันยากนะครับในศิลปะแบบนี้ ผมอยากจะให้ท่านเนี่ยมาลองฟังด้วยหูท่านเองว่า เสียงในแบบที่ทุกอนูเนี่ยมีโน้ตเสียงเนี่ยเป็นอย่างไร และที่สำคัญนะครับการที่ท่านได้มาฟังด้วยหูของตัวท่านเองเนี่ยท่านจะเข้าใจสิ่งเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีครับ และให้ Estelon บอกความสุขในการฟังเพลงของทุกท่านครับ วันนี้ขอบคุณพี่ชิดมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม